Presented by อี เอ Creator Network Giveaway Code Provided by The Sims Special Thanks to อี เอ and The Sim Team จากประกาศที่ข้าได้แจ้งไว้ บัดนี้ถึงกาลอันสมควรแล้ว ผู้ใดที่มีดวงชะตาเหมาะสมกับดวงเมืองออนดาริออนมากที่สุด ผู้นั้นจักได้รับบรรณาการจากข้าไป ประชาชนของข้า ผู้ลงนามเข้าร่วมมีทั้งสิ้น สี่สิบหก ชีวิต แต่ก็เป็นธรรมดา บางคนอาจจะฉ้อราษฎร์บังหลวงบ้าง แหกกฎไปตั้งแต่ข้อแรกก็มี แต่ไม่เป็นไรหรอก ข้าเป็นราชาผู้โอบอ้อมอารี ครั้งที่หนึ่งไม่เป็นไร ครั้งที่สองอย่าให้มีนะ ครั้งที่สามนี้ไม่ควรมีแล้วนะ พามพาม เอาละจากรายชื่อประชาชนและขุนนาง ตัวแทนเมืองเวอร์เจมา มีทั้งสิ้น ยี่สิบสอง ชื่อ เมืองเบลล่าคอร์ด ยี่สิบห้า ชื่อ และเมืองแจมเบอรี่ผู้รักสงบมี สิบเจ็ด ชื่อ เรามาเฟ้นหาตัวแทนกันเถิด เมืองเวอร์เจมา ที่ซึ่งสายเลือดโจรสลัดและขุนนาง หลอมรวมเป็นพลังแห่งอำนาจและความลับ ตัวแทนแห่งเมืองนี้ได้แก่ ทีโอต้า สองสี่หกห้า เมืองเบลล่าคอร์ด เมืองที่ความหรูหราเป็นเวที และดราม่าคือเกมที่ทุกคนต้องเล่น ตัวแทนเมืองนี้ได้แก่ เมลอน That Feels Lonely และเมืองสุดท้าย เมืองแดมเบอรี่ ชุมชนที่ศิลปะคือวิญญาณ และความอบอุ่นคือสมบัติสูงสุด ตัวแทนเมืองนี้ได้แก่ M Marks แปดห้าสองศูนย์ เมื่อได้ตัวแทนทั้งสามแล้ว ตัวแทนเมืองใดจะนำพาชัยชนะมาให้กับเมืองนั้นกัน ผู้ได้รับบรรณาการจากข้าได้แก่ บารอน จีโอตา สองสี่หกห้า จากเมืองเวอร์เดมานั่นเอง เงื่อนไขการรับรางวัล เมื่อได้รับรางวัล กรุณาทักเข้ามาทาง inbox Facebook เพื่อรับรางวัลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากประกาศผล แสดงหน้าโปรไฟล์ อี เอ ไอ ดี ของตนเองก่อนได้รับโค้ด เพื่อยืนยันว่ายังไม่มีแพ็คที่แจก หลังจากได้รับโค้ด ให้ทำการกรอกโค้ดภายในวันนั้น และส่งภาพหลักฐานการ redeem กลับมา หากไม่ทำตามเงื่อนไขนี้ขอสงวนสิทธิ์การรับรางวัลในกิจกรรมทั้งหมดหลังจากนี้นะคะ ทั้งนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาร่วมสนุกกันมากๆนะ เพื่อไม่ให้พลาดกิจกรรมต่างๆ อย่าลืมกดติดตามทุกช่องทาง ทั้ง TikTok Facebook และ YouTube นี้ด้วยนะ อย่าลืมใช้โค้ด i AMz Sims เพื่อเป็นส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ในการซื้อเกมผ่าน อี เอ นะ